สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนนาหลวง สำนักงานเขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร นาหลวงโรบอททีมครับ
ผมนายณัฐนันท์ แม้นอิ่ม มีหน้าที่ในการทดสอบประสิทธิภาพของหุ่นยนต์ครับผม
ผมนายรพีพงศ์ ปิติภิรมย์สกุล มีหน้าที่ออกแบบโครงสร้างของหุ่นยนต์ครับ
ผมนายชัยสิทธิ์ เปรมปรี มีหน้าที่เขียนโค้ดของหุ่นยนต์ครับผม
หุ่นยนต์ของเรานะครับ มีชื่อว่าเครื่องแจกแมสอัตโนมัติ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อประดิษฐ์เครื่องแจกแมสอัตโนมัติครับผม
ในส่วนของโครงการ IYRC นะครับ ย่อมาจาก International Youth Robot Competition นะครับ เป็นเวทีในการแข่งขันหุ่นยนต์ของเยาวชนและเด็กในระดับนานาชาติที่สนใจในการสร้างหุ่นยนต์หรือประดิษฐ์หุ่นยนต์ หรือเกี่ยวกับหุ่นยนต์นะครับ โดยโครงการ IYRC นะครับ ถูกจัดตั้งโดย ไอ วาย อาร์ เอ หรือ International Youth Robot Association นะครับ โดยมีประเทศสมาชิกด้วยกันทั้งหมด สามสิบ ประเทศ เช่น สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ฟินแลนด์ จีน อเมริกา เป็นต้นครับ โดยรวมไปถึงประเทศไทยของเราด้วย โครงการ IYRC นะครับ มีวัตถุประสงค์หลักๆ เพื่อแบ่งปันความรู้ในการสร้างหุ่นยนต์หรือประดิษฐ์หุ่นยนต์ของผู้เชี่ยวชาญ นักธุรกิจ และคุณครูผู้สอนเด็กนักเรียนจากทั่วโลกครับ ข้อมูลจำเพาะนะครับ เครื่องนี้จะมีทั้งระบบสายพาน ฟันเฟือง และมอเตอร์ เป็นตัวช่วยในการขับเคลื่อนในการจ่ายหน้ากากอนามัยครับ ส่วนคุณสมบัติของเรานะครับ คือมีความสะดวกสบาย ใช้งานง่าย เนื่องจากเป็นระบบอัตโนมัติ ปลอดภัยจากการสัมผัส และมีขนาดที่เล็กครับ
ครับส่วนการทำงานของเครื่องแจกแมสอัตโนมัตินะครับ เราจะแบ่งด้วยกันสี่ส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งครับส่วนของโครงสร้างนะครับ เราใช้ตัวของบล็อกหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ และตัวของ L adapter นะครับ ในการประกอบนะครับผมครับ ส่วนที่สองนะครับ ส่วนของมอเตอร์นะครับ เรานำมอเตอร์นะครับ มาประกอบเข้ากับตัวของฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ตัวของล้อนะครับ และนำตีตะขาบนะครับ มาทำมาทำแทนสายพานนะครับ เพื่อลำเลียงตัวของหน้ากากอนามัยนะครับ ครับ ในส่วนของส่วนที่สามนะครับ ส่วนของเซนเซอร์นะครับ เราใช้ตัวของ ซี ดี เอช นะครับ ในการวัดค่าแสงสีขาวกับสีดำนะครับ เพื่อเป็นระบบการทำงานหลักของเครื่อง แจกแมสอัตโนมัตินะครับ และส่วนที่สี่นะครับ booster นะครับ และ แอล อี ดี นะครับ เป็นส่วนที่ทำให้เรารู้ได้ว่า เครื่องนี้กำลังทำงานอยู่ครับ พวกเรานะครับ ตั้งใจไว้ว่าจะทำให้ booster นะครับ เปล่งเสียงนะครับ และ แอล อี ดี นะครับ ส่องแสงนะครับ สลับกันไปนะครับ เพื่อทำให้เรารู้ว่าเครื่องนี้กำลังทำงานอยู่นั่นเอง